แล้ว bet ละห้าสิบด้วยนะ bet สูงด้วยนะ โอ้ยจะแตกหรือเปล่าครับ มา โอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มคาราเบลครับผมโอ้โหแตกหมื่นครับ
คลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำก่อนการรับชมนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่เกม Fortune Rabbit นะครับเกมกระต่ายนะเพื่อนนะ มาครับผมมีทุนมาเพียงแปดสิบเก้านะครับผม ขอเริ่มที่ bet ละห้าแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ทุนน้อยก็เริ่ม bet ต่ำไปก่อนนะครับผมไปลุยครับผมเอ้ย เอาดีๆดิโอ้โหกดไปครั้งเดียว โอ้โหจะจ่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับผม อ้าวสัญลักษณ์แบงก์ก็จะเป็น สัญลักษณ์เหมือนกันห้าตัวนะครับผม เอามา เข้าเร็วขนาดนี้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอ้โห บางทีมันไม่ค่อยจ่ายนะ มันต้องปั่นไปสักพักหนึ่งเนาะถึงจะจ่ายเอามาครับผม จ่ายเยอะจ่ายน้อยก็ขอให้จ่ายแล้วกันนะครับผมไปเอามา โอ้โห ก็จ่ายอยู่นะครับผม เล็กๆน้อยๆรางวัลปลอบใจกันไปก่อนครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อนะ โอ้โหมาจ่ายว่ะเพื่อน โอ้โห bet ห้าบาทแตกพันหนึ่งนะ โอ้โหสุดยอดหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับผมเพื่อนๆเงินเรา super mega กันไปเลย เฮ้ยเอาดีๆดิ โอ้โห up bet กันไปเลยครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่จ่ายนะ ไปขอ bet ยี่นะ bet ยี่เพื่อนไปเลยครับผมลุย เออไปเอ้ยมาอีกหรือเปล่าครับผมโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหมารัวๆครับผม เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหดูรางวัลครับผมโอ้โหสองพันหนึ่งพันโอ้โหแตกสี่พันสาม โอ้โหมาครับผม โอ้โหสุดปังเพื่อนเกมกระต่ายครับค่ายพีจีนะ อือหือ โอ้โหป๋าผม แตกมาสี่พันสามร้อยสามสิบแล้วนะเพื่อนนะโอ้โหแบงค์พันมา มาเกมตระกูลสายโดดเขานะเพื่อนนะ มารอบสุดท้ายครับผม โอเคครับยังมาอยู่ครับโอเคแตกรวมมาครับ สุดปังจริงครับผมเพื่อนๆมารัวๆกันมา สี่พันหกร้อยห้าสิบ เงินเรา super mega กันนะ โอ้โหห้าพันแล้วเพื่อนห้าพันแปดแล้วครับผม ทุนห้าพันแปดแล้วครับผมขอ bet ห้าสิบนะ มาจัดขอขอแบบเทอร์โบเปิดเทอร์โบไปเลยเพื่อนๆไปลุย เออ มาอู้มาอีกแล้วครับผมอืมแตกนอกก็มาครับผม โอ้โหลุยกันไปครับกระต่ายของเราสองพันเจ็ดสิบห้านะเงินรางวัล mega กันไปเลยเออ ไปกันต่อที่ bet ห้าสิบนะไปลุยครับผม อ่ะ โอ้โหมันเข้าง่ายไปแล้วนะสองรอบนะ เออ จะโดดให้อีกหรือเปล่าครับ จะไปเข้า feature ให้อีกหรือเปล่าครับ bet ห้ามาครับมาไหมมาไหม โอ้โหสุดยอดครับผม มาครับ โอ้โหแล้ว bet ละห้าสิบด้วยนะ bet สูงด้วยนะ โอ้ยจะแจกหรือเปล่าครับ มา โอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มคาราเบลครับผมโอ้โหแตกหมื่นครับ โอ้โหมา ไม่มีผิดหวังจริงครับเกมกระต่ายของเรานะ โอ้โหทุนผมมาแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อน โอ้โหแล้วนี่ รอบนี้ผมแตกไป bet ละห้าสิบแตกไปหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ยโอ้โหอีกสองรอบมา โอ้โหเต็มครับเต็มกราฟไปเลยเพื่อนโอ้โหโอ้ยแบงค์ห้าพัน สุดปังจริงๆ โอเคแตกรวมมาครับผมทั้งหมดมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเงิน super mega กันไปเลยนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหแตกมาหมื่นแปดพันเก้าร้อยนะ แปดสิบหกนะรวมเครดิตเก่านะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับค่ายนี้นะสวัสดีครับ